กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่มณีก็พามากินอีกเนาะจ้า มื้อนี้พามาซื้อปิ้งไก่อยู่ในตลาดเนาะพี่น้อง นี่จ้า มีทั้งปิ้งไก่ มีทั้งปิ้งปลาดุกเนาะจ้า พุ้นน่ะจ้า ไม้ใหญ่ๆ เนาะจ้า ไม้นี่ก็ประมาณ 50 หรือ 60 บาทเนาะจ้าพี่น้อง แม่มณีก็ซื้อปิ้งไก่กับตำบักหุ่งเนาะ นี่จ้า หน้าตาน่ารับประทานมากเลยเนาะ นี่จ้า ที่เพิ่นปิ้งสุกแล้วเนาะจ้า แม่มณีก็เอาไม้หนึ่งเนาะจ้า แล้วก็เอาส้มตำกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง นี่จ้า ร้านเพิ่นก็มีขายหลายอย่างเนาะจ้า
จ้า บ่เป็นหยัง
จ้า มากินกับแม่มณีเนาะจ้า กับข้าวแซ่บๆ นำกัน นี่จ้า คือส้มตำที่สั่งแล้วเนาะค่ะ นี่ก็ไก่ที่ซื้อเนาะ นี่จ้า มาจ้า มากินนำกันเนาะ นี่จ้า ก็คือข้าวเหนียวเนาะจ้า